สบายดีสบายดีพี่น้องป้าแดดแห้งจะมาเห็นหอดไทยหน้าแล้วพี่น้องมื้อนี้ขี้มากับมาหอดหน้าเนาะแต่ว่าสิลงเคียวขาวเลยนะพี่น้องตอนนี้มียายดีมเพิ่นมาเฮ็ดอันแกงปลาใส่มะบวบเลยเนาะ
เขาจะสิแกงปลากินข้าวเที่ยงอะไรเนี่ย
สิลงไปเกี่ยวขาวพี่น้อง เอาหากับหอดหน้าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ขาวเฮาขึ้นมา ไปเกี่ยวซอยมียายเลี้ยงก็เซาอันเซาหน่อย เซาอ่อนเนาะ
พี่น้อง เขาจนเฮ็ดกินข้าวเที่ยงพะนะเขาสิลงเกี่ยวขาว
สิลงเกี่ยวขาวเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้น <laughs> ไปเด้อไปเด้อไปสิมาซอยนะ มีเดียม ขึ้นมาแล้ว กำลังสิลงไปเด้อตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังพี่น้อง กำลังสิลงไป ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวได้ผู้ในน้ำรวนนะ เต็มให้หน้า เอ้ยก็จะดึกสะดุ้งได้เลยเนี่ย
พี่น้องอ่อนถอดอุปกรณ์ให้เซาครีมใส่ เป็นยาน
บยานตีลุยน้ำมาจ้ะ ไปพี่น้องลงเกี่ยวขาวได้ไหม ดูหนึ่งวัน
ทูหนึ่งวัน มาอื่นด้วยจ้ะ
เอาเองกับมาดู
เงินก็มาดูให้มันแล้วได้ มาให้มันแล้วมา
ผู้ท่านนะเขาเจ้าก็ตึกสะดุ้งพี่น้อง
บ่ได้เอาดอกซะหน่อย
ได้อยู่จ้ะ
ยังหลายที่ยังบ่พอน่ะยังแต่เรียนให้ไปพอเงินน่ะเกี่ยวแล้วซื้อกันไหนถึง
ต้อง
เรื่อง เบิ่งแน่
นี่เนาะเพิ่นเอาพือ
เออกระเทียมของเลยทุกอู
เกี่ยวขาวพี่น้อง
ขากะลีว่ะเด้
เจ้าครีมบ่เอาหมวกเนาะพี่น้องเพิ่นมักโซ่เมง โซ่หน้าผากเหลือมเพิ่น
งานตอนน่ะ
กุ๊บอีกแล้วลืมมากุ๊บ
หมวกเหมือนกัน
ขากะลีขากะลี
เอาซื้อมาแน่ ได้สาดอีก เขางามให้หน่อยมันมีหยา เกี่ยวสบาย พี่จะพื้
เพิ่นพอแล้วพี่น้องออนฮูแล้วแฟนเพิ่นน่ะให้หญ้าหลายเพิ่นบ่อยากเกี่ยว
หนามลายเอ้าแต่ละหอยมันมีหยา
ให้นะหญ้า
ให้เป็นหมัดนะพี่น้องนะ
เกี่ยวแล้วแล้ว ให้เป็นมาเพราะว่ามันแห้งไวพี่น้อง
แต่หน่อย
ถ้าให้เป็นพรมัน
นังอิงเพิ่งมาก็ได้จี
ฮะ
มาสองคนเธอจีนะ
ไว้
อิงมาทางคอยนะ อันขอเราไปเอาพี่ ไปเมื่อหน้าปะ เจ้ คนบอกไอจีไปหน้าก่อนเด้อไปหน้าก่อน หายน้ำ
<laughs>
ไปหน้าก่อน
เขาให้นี่งามพี่น้องมีแต่แบบกอใหญ่ๆเนาะกอใหญ่ๆแล้วก็บ่ค่อยมีหญ้า
ไปหน้าก่อนเด้อจีเด้อ
มันในกอ ก็สิเกี่ยวเป็นกอนี้เลย
เกี่ยวลงไป
เกี่ยวแล้วก็ซาวๆหญ้าออกหลังพี่น้อง เฮ็ดเป็นไงเนี่ยนี่ เกี่ยวอันนี้น้ำพี่น้องเอ้ยน้ำมีน้ำ ยามดำบ่ได้จูบเนาะ สะออน
อืม
หน้าตายบ่ได้ยางมาหูเนาะ
มัดไว้ มัดกำยายโผล่ว่า ขามันมีเรื่องงามเลยพี่น้อง
ซาๆแล้วก็มัดพี่น้องแล้วก็ตากมันก็จะแห้งไว
เด็ เฮ็ดเป็นกำเขาเจอ
มันจะแห้งออก แล้วพอยายดอนมันก็มาหามาน้ำลัง
โอ้
แต่พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้แดดออกเมื่อวานน่ะฝนตกก็มาเชื่อ น้ำลาย
ยังมาเพียงเอิก
น้ำเพียงเอว สางออกสางออก
จะลงนะได้บ่ได้ก็ต้องอยู่แหละเจียงแล้ว
<laughs> ให้จะดึกสะดุ้ง
ถือบ่ถือก็ต้องลุย
จากญี่ปุ่น ในเขากอเขาเขาจะ
ก็เขาหาหอเนาะ
ใหญ่ กวางเขา มัดแล้วก็ตาก พี่น้องใบออกมันจะแห้ง
นี่อ่ะ
พี่น้องอย่าเลือง ฟ้าขาวเลืองงามนะพี่น้องน้องนะ
เอ็กอ่านไว้ได้แหละ
จ้ะ
มีหอเพียงเที่ย
จะแนวอีก จะแนววันหน้า
มีหอซะแนวบ่
จะอ่านให้พี่น้องนะ
งานบ่เป็นพี่น้องเอ้ยค่ะ
เกี่ยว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  ก่อใหญ่ใหญ่ตรงนี้พี่น้อง หนาๆนะ
ก็
เกี่ยวแล้วก็สร้าง
แดดแห้ง
เพิ่นอยากโซ่สกิลหนาผากเหลื่อม
โทษน้ำผากหลาน
ทางนี้ยังเป็นยังอันนี้ทางนี้ก็ขาวจ้าเราไปเรื่อง อันนี้
เขาก็จะ
ขาวก็จะเอา
ต้องไม่เกี่ยว
เขาก็จะทางนี้
เขาก็เจ้าพี่น้องเอ้ยนะหญ้าบ่มีหน้ามีเหลืองมีแต่หญ้าเบิ่งเอา
ยังเคี้ยวอยู่ พูดนะพูดเราก็ตึกสะดุ้งอยู่พี่น้อง ตึกสะดุ้งในหัวเพราะว่าน้ำได้นะพี่น้อง จะกินเกี่ยวเขา
มีเรื่องอันมาลกหญ้าก็จะดื่มนะ ลกเขียวเดียวนึงหรือลกสองเขียว มันโป่งขึ้นอีก พวกมันก็ลกสองเขียวพวก
บางคนเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวแล้วก็นิบใส่ขี้แหบางคนก็ฝาใส่บาเนาะพี่น้อง
เป็นได้อย่างนี้เกี่ยวใส่ขี้แห่พี่น้องมันคัก
เฮมิน
ตับ
เกี่ยวแล้วเฮาก็นิบแล้วเฮาก็เอามือสองข้างนะ
นะ แล้วคนน่ะกอข้อ
สาวๆนี่พี่น้อง
เวลาเอาเกี่ยวออกยันกอข้อเนาะ
คืออ่อนนี่เอาใส่บาเอา
ใส่บ้านน่ะยันกอข้อ
บ่อย่ามัน
นี่
รุดลงในนี้
ไม่รู้ได้ละ
ก็ขีมก็สี
นี่ใส่ขี้แห่นะมันคักกว่าเหรอ ปั๊บเอาออกกับปั๊บ
ตามไปมาก
เอาแล้วแต่สิเอาของไทยน่ะแห้งเที่ยงเที่ยงอยู่ เอาได้จะได้โคกเดี๋ยวท่านเอา
ไปเอาอยู่บึ้งได้สหน่อยปีข้างหลาย
นี่ค่ะ
เอาแล้วก็ซ้ำทีนะเพื่อนก็คือนี่อยู่
งามงามพี่น้องเหลือง ไฮนี่งามงามกว่าไฮที่ผ่านมาของแม่เหลืองงามเห็นบ่พี่น้อง
เมื่อยเขาจะว่าโอ้ยเมื่อยแล้วตำใจ
อู้
เอาพื้นกับเมื่อยตำแห้งเมื่อยหน่อยนั่งน่ะ บวชเมื่อคืออันนั้นเลยก็เคยตำมาแล้วแต่ว่าพื้นน่ะข่อยบ่เคยเอาจักเทื่อ
ตำน่ะ
ก็ประมาณ3-4กอกันเลยพี่น้องแล้วก็มาสางๆแล้วก็มัดมัดแล้วก็
เอาไม่ถึงว่า
พึ่งๆตากเนาะ
สิเป็นชาย
สิบ่ได้เฮ็ดเป็นพร
เดี๋ยวไม่ใช่รถเขาเจ้า
สิเฮ็ดเป็นมัดเอา
พอหายเถอะแล้วแม่ว่า
ให้มันแห้งไวเพราะว่าให้ย้านฝนย้านฟ้ามา
แห้งแล้วหายเถอะแล้วหมดแล้ว
มันเมื่อยเนาะ
มันจะแขนอยู่ในคืนหนึ่งแล้ววะ
ประมาณนี้เฮ็ดเป็นมัดเนาะ
ว่าบอกให้ซื้อเอา
ไม่ใช่รถจะเยอะ
น้ำในนี่เป็นตามีปลานะพี่น้อง
ใช่
ทานยานที่เลยตาตีตะโกนตะคนยานที่
เนี่ยกินช้าหายหายหยาออกหายาก็บ่จัก ว่าผือ เป็นตะหัวเลย
ดูเหรอ บอกกับบอกง่าย
พอหน่อยพูดบ่ มัดหน่อย
หอนพี่น้อง
แดด เกี่ยวเกี่ยว
ไปคืน มันเกี่ยวอยู่ พี่น้อง ห่วงเขาฮะ เป็นหมา แดดจัดจัด จัดแรงมาก อันนี้เขาฮะ
เนี่ยกัน
ก็เอาเมียเคยนะเขางานด้วยพี่น้อง พื้หลายหน้าบึงเป็นหน้าบึงอะ
น้อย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 
พี่น้องลงเกี่ยวขาวยามแลงค่ะบ่ได้ใส่หมวกเนาะบ่มีหมวก แดดๆนะพี่น้องเอ้ย ก็คีบลงเกี่ยวขาวเด้อมื้อนี้เด้อ เกี่ยวให้มันแหลกนะพี่น้องเนาะ เอาได้แล้วก็ได้ ป้าทองผานะพี่น้องแจงจางปาง ขาวก็เคี้ยวอุ่มหุ่ม กำลังสิลงเกี่ยว ยามแรงๆเนาะ
บ่มีร่องบ่เที่ยง
บ่
เดี๋ยวบ่ซื้อมันร่องมาเนาะกูก็บ่ซื้อเพื่อ
คนบ่มีขาแบบนี้ได้ค่ะ
อ่ะ
ไม่มีขาตอนยามเกี่ยวข้าวเนาะบ่มีรอง
โย้ยใหญ่หมูนำไปซื้อให้เนาะพี่น้อง เขาบอกหูหน้าที่เขาเองว่าเขาต้องเตรียมพร้อม
บ่ มาใส่รอง บ่มาหักษาผิว เป็นคน
คือบ่ใส่สูงค่าสันเท่าไหร่เกี่ยวค่ะ
นั่นนะ ไอ้สงข้าวเกี่ยวขาวพี่น้อง
เออคือบ่ใส่ส่งค่าสันวะ
ใส่
เดี๋ยวมันใส่มา
ถ้าอยากเป็นผิวสีแทนมา เมียเลือกเป็นคนขาว
เดี๋ยวเป็นผิวสีแทนกับเด้ก็ไปอาบแดด อันเดี๋ยวไปต้นน้ำน้องเลยใส่ผิวสีอื่น
เกี่ยวขาวด้วยพี่น้อง
น้ำไม่น้อง
แดดแดดพี่น้อง จะเป็นลมแล้วนะ
แดดพ้นพี่น้องเกี่ยวแล้วก็เอาขึ้นอีก บ่ให้น้ำท่วมได้เอาขึ้นเลย
จะเป็นลมแล้ว นี่ ถ้าบุหุงว่าพ้นสิโตคือบ่มาแรงมาอื่นนะพี่น้อง แต่ก็มัด เป็นกำ
ฝนตกก็อันเนี้ย
ตัวนี้นะพี่น้อง
ตกก็บ่มีปัญหาดอกเฮ็ดเป็นกำมันแห้งเฮาก็เอาขึ้น ถ้าเฮ็ดเป็นพรนั่นบ่ได้แล้วพี่น้อง3มื้อยังบ่แห้ง
มันก็สาน้ำอันมัดนะ
เฮาสาน้ำมัดแน่กับสางแน่
ตำหน้าน่ะ กับเกี่ยวขาวอันใดดีวะ
เกี่ยวขาวเด้อคิมเด้อ
ไลฟ์สด ไลฟ์สด YouTube ป่ะ
เออ
มือ
มาเด้อ
อะไรโซ YouTube เกี่ยวขาวเบือน
ถามแม่สิมีร้านนะพี่น้อง
แบตซ้ำรองเตรียมมาก
บริใส่ร่องด้วยพี่น้องเนี่ย
โอ้ยสิมีปีงมาใช่เด้
เอาเว้ยมันจับข่าวด้วยพี่น้อง
อย่าอันตะปีง
โอ้ยเฮาลุยหน้ามาหลังสาวแห้งแนมนะสายแนมหลัง เอาหยาด หยาดปีง
ลูกใหญ่เหลืองยังย่านปีง ฮะ
ตีนเมิน
แดดกระแดดโพดพ้นกับพ้นโพด
ตอนนี้ยังทันไหลลงมาเนาะ เพิ่นกำลังสิเสด็จ เพิ่นทำกระใส่ร่องเลย เกี่ยวอยู่ให้นั่นหมอด เมื่อกี้ให้เหนียมแล้วนะ
อย่ามันเกี่ยวโลเกี่ยวให้มันแล้วเด้อให้น่ะเด้อ
แม่ให้ก็ละให้
คือบ่เกี่ยวแต่เทิงลงมาหาลุมลูก
คือหมูกับยามันกลัว
เกี่ยวแต่เทิงมาหาลุมลูกเอ้ย ฉลาดแห้งดิ
เดี๋ยวจะอ่อนนะฮะ
หมองมันงามเลยเด้
ยานปลิง
ปีมันสิมาพี่แน่เห็นน่ะ
เรียกกันมาเลยนะแม่เนาะ
มังลามากู้เขาเด้อ ลูกชายเดียว พี่น้องเอ้ยลูกชายเดียวได้น่ะลูกเทวดาเดินดิน
ไม่ขี่ไปลูกสาวเดียว ลูกสาวหล่ะ ไม่ดีจะออกมาสิ
ออกมาแต่เช้าก็ออกมาแล้วใช่ไหมเนาะ
ออกได้มาโก้มาเกี่ยงไผบ่เลี้ยงใหญ่เองเด้เขาว่า
สบาย
ป้านเกี่ยวของให้เนาะหญ้าพี่มาหลาย พี่น้องเอ้ยหญ้าหลายแท้นะ
สองอ่อน ป้าขาวตัวนี้ให้เนียงห้าเลยอ่อนมันหนา
เกี่ยวข้าว แต่ก็น่าคือกัน
ให้ตะกาได้พุยลาย เป็นเกลียวพี่น้องเป็นเกลียวให้นี่คนเดียวให้มันเหลวแม่เรื่องว่าให้มันเหลวให้เดียว คนเดียวเพิ่นครับเลย
สองสามก๊กก็เต็มกำเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น เขามันหนา
ก็มัดมัดมันมัดเป็นกำไว้พี่น้อง
เอาเขาเลยเอาลำเขามา
มัดบ่ต้องแหนนค่ะก็ได้พี่น้องเอ้ยแล้วเขาจักเอามามัดคือเก่ามัดมา
ขนลงไป หามขึ้นเทิงเทียงขึ้นไปแม่เทิงเทียงเลยได้พี่น้องเขา ให้มาเปล่าคน ใส่บ้าน เป็นใส่ให้งาน ใส่ให้งานทำแดงปานระว่างข่าวถึงหน้าหมามันน่ะ
อุ้ยตักแตด
เอาโคนขาวก่อน ตักแต่ เอาจังมาปาน
ตับยิบ
เอ็ด เขาระวังเขาเฮียนะป่ะ อ้า เขาเฮียหาพี่สอบให้มันยาเหลือง เพิ่นว่าเพิ่นอวดดีพี่น้องเพิ่นอวดเก่งเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนเก่งไซหลาย อ้าวตกน้ำคักๆตกน้ำระวังโลด
ว่าตั้งให้ถุงว่า
ไม่เห็นบ่ โอ้โอ้
ถ้าทำถุง ขอเทียงอยู่บ่ พี่น้อง อ้าวตามซอเทียงโต๊ะข้างหน้าอ้าวว่าเต้าเคย
เอ๊ะอะไรนะ มา โอ้ยเด้อ
เห็นป่ะ
เอาตีหน้าออกไป พี่น้องถ้ากลับมาเต็มเมื่อหน้าเนาะคลิปนะบ่สู้ซ้ำพี่น้องก็เลยค้นเขา ขึ้นไปทั้งเที่ยงจนแล้วไห้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแบดเบิร์ดพี่น้อง แบดเบิร์ดไปแล้วก็คลิปก็บ่ได้ถ่ายเนาะก็มาเฮือนเนาะพี่น้องเฮาก็อาบน้ำแล้ว มื้ออื่นก็ไปเกี่ยวข้าวให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าฝนบ่ตกเนาะถ้าฝนตกก็บ่ได้ไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวครีมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะพี่น้องเด้อสบายดี